ประเทศไทย จากมุมมองของคนต่างชาติคนหนึ่ง กรุงเทพ ตอนที่หนึ่ง เขตทวีวัฒนา ตอนที่คู่สาวและผมตัดสินใจที่จะลงอยู่ด้วยกันในประเทศไทย คู่สาวบอกไว้ก่อนว่าในประเทศไทยเป็นประเพณีว่าลูกสาวคนสุดท้ายดูแลพ่อแม่ และพ่อแม่ของเขาอย่างไรก็มีลูกสาวแค่เขา ดังนั้นในชีวิตนี้เขาอยากอยู่ใกล้ๆกับพ่อแม่ในจังหวัดพัทลุง แต่เนื่องจากเขาได้มีโอกาสบางอย่าง เป็นงานที่ไม่ควรจะปฏิเสธ และเราจะได้ประสบการณ์ชีวิตในกรุงเทพ เขาเอางานนี้ก่อน และงานนี้อยู่เขตทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนา มันอยู่ตรงไหน เขตทวีวัฒนาเป็นชานเมืองของกรุงเทพ ปกติว่าเราไปขับรถเมล์สาย124แล้วลงที่ตลาดพุธ และจากตลาดพุธเราขึ้นรถสองแถวเข้าเขตทวีวัฒนา เนื่องจากเราทั้งสองคนชอบธรรมชาติ นับเป็นโชคดีที่เขาได้งานที่นี่ เพราะที่นี่เป็นชานเมืองแบบสีเขียวเขียว แต่เรารู้ตัวว่าวันหนึ่งจะไปพัทลุง และอยากทำสวนด้วย ดังนั้นผมอยากเรียนเกี่ยวกับการทำสวนแบบไทย ครูสาวสืบว่ามีศูนย์ที่ชื่อแหล่งเรียนรู้คลองทวีวัฒนา เราไป และเจอกับอาจารย์คนหนึ่ง ที่ชื่ออาจารย์วรินทร์ อาจารย์บอกว่า ดีที่สุดถ้า ผมเอาประสบการณ์ชีวิตของคนชาวสวนในแถวนั้น และเขาโทรไปคนหนึ่ง ที่รู้จักเขตทวีวัฒนาและคนชาวสวนอย่างดี เพื่อช่วยพาผมที่ผมเรียนได้ วิธีนี้ ผมได้พบเห็น และลิ้มลองชีวิตของคนชาวสวนในเขตทวีวัฒนา คนนั้น ที่อาจารย์โทรไป ชื่อโฮ โฮเป็นคนที่รู้จักทวีวัฒนาอย่างดี เขาช่วยพาผมไปหลายที่ แต่ผมจะไม่เล่าทุกอย่าง เลือกหนึ่งคน ที่ผมไปเรียนการทำสวนนานที่สุด คนนั้น เป็นคุณลุงคนหนึ่ง ที่ชื่อ คุณลุงสมศักดิ์ และภรรยาของเขา ที่ชื่อ คุณนารัชนี ชีวิตของคุณลุงบ้านของเขางานของเขา อะไรที่อยู่ในความทรงจำของผม จะพยายามเล่าให้ฟัง ในตอนต่อไป ดังนั้น ต่อไปก็เชิญมาดูและสนุกกับหนังสือ ที่ชื่อ ประเทศไทยจากมุมมองของคนต่างชาติคนหนึ่ง ครับ